งูกัดนี่
ถูกงูกัดไม่ทราบชนิด
งูกัดนี่ฉุกเฉินปะวะ
มันต้องดูชนิดงูอะ
เข้าวังเจ้าได้ไหม
ได้ เดี๋ยวถามวังเจ้าทีให้เข้าไหม
เลยบ้านสมคิดสตาร์บาวเวอร์ หน้าหน้านู้นนู้น ลอยหน้า ไหนวะ หน้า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 ไปเลยหน้าหน้า ไหนอะ
ไหน
ไม่ เอ๊ะโทรใหม่ดิ
ไหนวะ
โทรใหม่ดิบ้านอยู่ตรงไหน
หลังไหนหลังไหน
ครับไม่รู้หลังไหนครับเลยบ้านผู้ใหญ่
ไหนไหนไหน
หลังไหนครับเลยบ้านผู้ใหญ่แล้ว
ไหนอะ
เจอแยกแล้วอะ
รีบหวังเหลือเกิน
ไหนวะ
ค่าโทรกูจ่ายเว้ย ไม่ใช่มึงจ่าย
ไหนอะ หลังไหนอะ
ไหนอะ
ก็เนี่ยเลยบ้านผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้รีบวางจังเลยเนาะ ฮัลโหลตรงไหนครับอย่าเพิ่งวางสิครับยังไม่รู้สถานที่เลย อ่า ตรงคอกหมูพี่กิ๊กพี่เป้เปล่า ครับครับครับตรงไปเข้าไปเลย บ้านใครอะบ้านใครอะบ้านใคร
ชื่อบ้าน
บ้านแม่ยืนหัวนอกพื้น
รู้เรื่องนะ
ผมว่านะ
สองตัวท้าย
บ้านแม่ยืนหัวนอกพื้นใครจะไปดู
ข้างหน้าข้างหน้า สองตัวท้าย
เจ็ดห้าเจ็ด
ใส่งูด้วยนะ
แล้วมึงจะไปได้ไหม หรือจะกลับบ้าน ก็ไปยังไง
จำเลยงูกัดนะเขาบอกเลยว่าให้นั่งนิ่งๆห้ามลัดขาให้ฉันนั่งนิ่งและห้ามไม้ดามเราดาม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 
แมงออกดิ
แม่เข้าห้องเจ้าได้ไหม
ได้
พอแล้วไม่เอาแล้ว
รอพออีกสองร้อยเมตร ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ กูไม่เข้าใจทำไมรอพอต้องอยู่ติดไฟแดง แล้วกูจะมุดไปยังไงเนี่ย
ไม่มีใครเบี่ยงเลยครับ ไม่มีใครเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเลยสักคันครับ
โอ้พระเจ้ายอดจอดมากเขียวพอดีรีบไปให้ผมหน่อย
สามตัวท้ายแล้ว
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดห้า ส่วน
ขวางรถพยาบาลนี่
ฝั่งติดมาก็ รถกู้ชีพวัฒนาวสองเลย
โอ้ยจะไปไหน
วสองเปลี่ยน
สามหนึ่งสองเจ็ดแปดห้าสามหนึ่งสองเจ็ดแปดห้าว่าสิบรอพอเวลานี้ครับ
ที่หน้า
สามสามหนึ่งสองเจ็ดแปดห้า สิบรอพอเวลานี้ เก้าสองศูนย์